เธอชื่ออะไรจ๊ะ มองดูหน้าปกแล้วน่าจะเป็นนิทานประเภทไหนคะ หืม เออ น่าจะเป็น น่าจะเป็นเกี่ยวกับผลไม้ ซึ่งอันนี้มันน่าจะเป็นไงคะ ให้ความรู้ใช่ไหมคะ แต่ว่าเขาไม่ได้ทำแบบว่าบอกมาตรงๆเลยว่าผลไม้สิบชนิดมีอะไรบ้าง แต่เขาบอกว่าเธอชื่ออะไรจ๊ะ ท่าทางจะน่าสนใจนะคะ นี่เขาโฆษณาของเขาเลยนะว่าของเขาเนี่ย อี คิว นะคะ มันแทรกในเรื่องของการยิ้มแย้มทักทายรู้จักเพื่อนใหม่นะคะ อันนี้มันก็เป็นนิทานรูปแบบหนึ่งนะคะ อะไรคะ ทำไมถึงคิดว่าเป็นส้มล่ะ เพราะมันกลม แล้วผลไม้อื่นๆก็กลมไหมคะ สีส้มเหรอคะ หืม ชอบเสียงนี้มากเลยอะ แล้วไปนั่งหลังดีเนอะ มันมาพอดีเลยนะคะ สีส้ม ไม่คิดว่าเป็นลูกอื่นเหรอคะ ส้มมันสีอะไรล่ะ สีส้ม จริงอะ ใครเคยเห็นส้ม สีส้มยกมือขึ้น เออ ใครเห็นส้มสีเขียว ใครเห็นส้มบ้างเขียวบ้าง เออ มันก็มีหมด ใช่ไหม ไม่เป็นไรหรอก อันนี้คุณครูเป็นผู้ใหญ่แล้วเราก็คุยกัน คือถ้าเป็นเด็กๆเนี่ย ถามว่าเขาอาจจะตอบไม่ได้เหมือนคุณครูหรอก ถามว่านี่ลูกอะไรเป็นไง กลมๆ ลูกบอลอะไรเยอะ แต่จริงๆ ถ้าเราจะสอนเด็กเนี่ยเราก็คุยไปได้นะคะ ว่าทำไม แล้วเราต้องใช้คำถามเนี่ยว่า ทำไมถึงคิดว่าเป็นส้มคะ เด็กๆก็เป็นไง คิดเลย เอ๊ะ ทำไมถึงคิดว่าเป็นส้ม เพราะว่ามันสีส้ม เพราะว่าเคยเห็น เพราะว่าอะไรหลากหลายนะคะ และอันนี้มันก็เป็นส้มจริงๆ แต่มันไม่ใช่ส้มธรรมดา <laughs> ในนี้เขาบอกไง ในนี้เขาบอกว่าเนี่ย ไม่มีใครรู้ แต่จริงๆอ่ะ ใครๆก็เรียกเจ้าส้มเนี่ยว่าส้มเน่า เป็นไง เริ่มต้นเรื่องมาก็เป็นไง เศร้าซะแล้ว ยังไม่ทันไปไหนเลย ส้มเน่า ส้มเน่านะคะ ผลไม้อื่นๆพากันรอทุกครั้งที่ส้มกลิ้งผ่าน เพราะส้มไม่ชอบอาบน้ำ เนื้อตัวสกปรกมอมแมม เห็นไหม มันคงจะมีอะไรสอดแทรกอยู่ มันไม่ใช่พูดแค่ว่าเป็นส้มนะคะ แต่บอกว่าไม่ชอบอาบน้ำ ส้มกลมๆนะคะ และ และข้างๆเนี่ยคิดว่าเป็นใครคะ สีนี่มันหลอกหน่อยนะคะ อาจารย์ คะ ทำไมถึงทราบว่าเป็นมะม่วง
ยาว
อืม เพราะของโปรดเลยใช่ไหมคะ มะม่วงเนี่ย
อาจจะเป็นส้มแต่มันสะอาดกว่าตัวเก่า
อ๋อ อาจจะเป็นส้ม <laughs> แต่สะอาดกว่าตัวเก่า แล้วใครใครเคยเห็นส้ม ส้ม อ่า ลักษณะแบบนี้บ้าง มีเพื่อนคนไหนเห็นบ้างคะ ไม่เป็นไร ถ้าเกิดว่าเวลาเด็กๆพูดเราอย่าไปขัด ไม่ใช่หรอกเธอ พูดมาได้ไงเนี่ย เพราะว่าเป็นส้มอ่ะ เป็นไง เออ อันนี้ก็เยอะไปแอปเปิลละ <laughs> คือเด็กอะพูดอะไรก็ได้ คุณครูอย่าไปขัด คือให้เขาพูดมาก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยค่อยๆตะล่อม หาเหตุผล เอ๊ะ และตกลงแอปเปิลมันสีอะไรกันแน่ลูก ต้องใจเย็นนะ ไม่ใช่พอพูดไป ส้มไม่โดนส้มสักทีเลยฉันรำคาญแล้วเลิกนะคะ ไม่ได้ นี่ดูสิเห็นไหมเนี่ย ส้มอ่ะ ส้ม ส้ม <laughs> นี่ก็เป็นมะม่วงนะ คุณครูก็ต้องมีวิธีคุยนะคะ โอ้โห เด็กๆเยอะแยะเลยค่ะ มีเพื่อนมาอีกละ เอ้ย สับปะรด ใครคะ ลูกไหนสับปะรดคะ ที่อยู่ข้างบนสีอะไรคะ สีเหลือง เด็กๆเก่งมากเลยนะคะ แล้วลูกข้างล่างล่ะคะ ลูกอะไรคะ มังคุด มังคุดสีอะไรคะ อืม แล้วมังคุดกับสับปะรดนี่ต่างกันยังไงคะ หน้าตาเขาเนี่ย อ๋อ ผิวสีรูปร่าง สับปะรดใหญ่กว่าด้วยใช่ไหมคะ อะไรเล็กกว่า มังคุดเห็นไหม คุณครูก็ใช้นิทานเนี่ย อุ้ยเยอะแยะนะคะ เล่าไปนะคะ ซึ่งเรื่องนี้เขาก็จะมีเยอะแยะเลยนะคะ เกี่ยวกับตัวละครต่างๆนะคะ เพราะนั้นเนี่ย อันนี้มันก็เป็นนิทาน ซึ่งเขาจะสอนตั้งใจสอนโดยตรงนะคะ มันมีหลายเรื่องไงอาจารย์ให้ดูหมดไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเราไม่ได้ทำไอ้ที่เราอยากทำนะคะ แนะนำ ใครเคยเล่าเรื่องนี้บ้าง แม่กระตากไข่หายเนี่ย อาจจะเป็นเรื่องของการผสมกับสร้างสรรค์ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของข้อเท็จจริงอะไรบางอย่างนะคะ อันนี้เป็นเรื่องราว อันนี้เป็นหนังสือที่มาจากเขาแปลมาจากต่างประเทศนะคะ มันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวนะคะ ของแม่ แม่ แม่อะไรนะ ตัวนี้แม่อะไร แม่เป็ด แล้วตรงหน้าปกนี่แม่อะไร แม่ไก่ เอาแล้วมันไม่เหมือนกัน สีใช่ไหมคะ หน้าตาเหมือนกันไหมคะ อ่า ไม่เหมือน ทำไมทราบอะคะว่าเป็นเป็ดกับไก่ อืม ไม่ลงน้ำคอยาว คุณครูก็เนี่ยคุยกับเด็กได้เยอะแยะเลยนะคะ ว่าเราจะเอาประเด็นไหนมาพูดคุยนะคะ อันนี้เขาพูดเกี่ยวกับประมาณว่าเขาไข่เอาไว้นะคะ แล้วก็เหมือนกับไข่หายอะ แล้วก็ไปหา แล้วก็ไปหาจากตรงนู้นตรงนี้นะคะ ไปคุยกับแม่เป็ด แม่ไก่ แม่หมูนะคะ อันนี้จะได้เรียนรู้เยอะแยะเลยนะคะ ถามแม่หมู แม่หมูก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ไปถามแม่อะไรอีก แม่สุนัข แม่หมานะคะ เยอะแยะเลยนะคะ ไปถามก็ไม่เจออีกนะคะ เครียดเลยนะคะ แม่ไก่นะคะ แล้วก็ไปหาอันเนี้ยนิทานพวกเนี้ย เดี๋ยวอาจารย์จะได้ดูนะคะ แต่พรุ่งนี้นะคะ วันนี้ให้ดูอย่างอื่นก่อน จะให้ดูว่ามันมีเยอะนะคะ เห็นไหมมีเยอะจริงๆ อันนี้อะไรหนอ รอปลายเส้นเชือก อันนี้ก็เหมือนกับเป็นประมาณว่าสร้างสรรค์เยอะเลยนะคะ ก็ต้องคิดละว่าอะไรมันอะไรเอ่ยนะคะ เห็นหน้าปก อันนี้ชวนสงสัยไหม ชวนสงสัยแค่ชื่อมันเองคะ เฮ้ย อยากรู้อ่ะ คุณครูอยากทราบไหมคะ อยากทราบ แต่ไม่บอก ค่อยให้ดูพรุ่งนี้นะคะ ไม่ดู นิดหน่อย นิดหน่อย อันนี้เขาก็มาจากของต่างประเทศนะคะ แล้วก็มาถอดความนะคะ อันนี้ก็เหมือนกับว่ามันเป็นความฉงนสงสัยว่ามันมีปลายเชือกอยู่นะคะ แต่ว่ามันคือเชือกอะไรกัน แล้วเขาก็ไม่บอก มันเหมือนกับว่าเป็นปริศนาซึ่งจะต้องค้นหานะคะ เชือกของใครไม่รู้นะคะ เขาก็จะเดินไปเรื่อยๆนะคะ เจ้างาดำเนี่ยน่ารักเชียร์งาดำ ไม่ค่อยเห็นมาเป็นตัวละครเลยเนาะ จะเป็นแอปเปิลส้มกล้วยองุ่น เนี่ยเกิดมาก็เพิ่งเห็นเนี่ยงาดำนะคะ มีคุณค่าขึ้นมาเนาะ น่ารักงาดำ ใช่ไหมคะ คุณครูส้มลิ้ม ค่ะนะคะ เหมือนส้มลิ้มเลยน่ารักเนาะ อันนี้งาดำนะคะ เจ้างาดำน้อยเนี่ยก็จะจับไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ไปเจอใครคะ อืม ถั่ว เห็นไหม ผลไม้ที่น่ารักของเรา เราไม่ค่อยได้ใช้หรอกนะคะ มาเป็นถั่วเขียว ถั่วแดง ถั่วเหลืองนะคะ กี่คนแล้วคะเนี่ย สี่แล้วนะคะ เยอะ เยอะเลยนะคะ เพราะนั้นเนี่ย ไม่บอกไปอ่านต่อพรุ่งนี้เนาะ ให้ดูอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะ คุณครูว่าจริงๆนิทานเดี๋ยวนี้มันมีเยอะนะคะ เรื่องนี้เนี่ยชอบมากเลย พรุ่งนี้เดี๋ยวถ้ากลุ่มไหนได้ไปจะสนุกมากเลย
จานให้เหรอคะ
ไม่ได้ให้ยืม เอาไว้สอนนิสิตเดี๋ยวไม่มีบางทีนะ อยากจะได้สักสองเล่มนะคะ ต้องไปเดินตามสัปดาห์หนังสืออาจารย์ แล้วก็ไปยืนคุยๆดูอ่ะ บางทีนิทานเนี่ยมันเยอะแต่ว่าเรื่องที่น่าสนใจบางครั้งเนี่ยไปอ่านเจอของคนอื่นนะคะ แล้วก็ต้องไปเสิร์ชดูว่ามันเหลือที่ไหนบ้าง แล้วเราก็ไปหามาเป็นของตัวเองนะคะ อาจจะเพราะว่าเราเป็นครูปฐมวัยแล้วเราชอบไง เต็มบ้านไปหมดแล้วสื่อนะคะ อันนี้เรื่องของคุณจระเข้ของคุณกับยีราฟเป็นความยิ่งใหญ่ พอจะเดาได้ไหม ใครเคยฟังเรื่องนี้บ้างคะ ท่านใดเคยฟังบ้าง ยังไม่เคยเลยนะคะ เดาได้ไหม พอจะเดาได้ไหม ดูจากปก
น่าจะเป็นเพื่อนรักกันมั้งคะอาจารย์ แล้วรักสูงก็เตี้ยสัตว์ร้าย
ฮะ จะอยากสูง เออ สงสัยจระเข้อยากจะบิน นั่น น่าสงสัย อืม น้องส้มลิ้มเก่งมากเลยค่ะ ไปโน่นเลย เยี่ยมนะ พรุ่งนี้เราจะเฉลย พรุ่งนี้จับให้ได้เรื่องนี้นะคะ ค่ะนะคะ มันเป็นเรื่องของเกี่ยวกับความคิดสร้างสรรค์อย่างหนึ่งนะคะ จินตนาการ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะมารักกันยังไง หรือว่ามันมีเงื่อนงำอะไร พรุ่งนี้เราจะมาดูกัน เพราะฉะนั้นจริงๆ อันเนี้ยมันก็น่าสนใจนะคะ นี่ก็เป็นประเภทนิทานซึ่งมีเยอะแยะเลยนะคะคุณครูที่เราสามารถเอามาใช้นะคะ ในการที่จะสอนเด็กๆนะคะ ส่วนใหญ่เรามีเกณฑ์ในการเลือกหนังสือเข้าห้องเรียนยังไงคะ
สีสันสดใส
สีสันสดใส
ค่ะ
ตัวหนังสือเป็นไงคะ
ใหญ่
ใหญ่ เห็นชัด
คือ สละสลวย
แล้วมีอะไรอีก คือมันก็ขึ้นอยู่หลายปัจจัยนะคะ ต้องมองดูว่าหนังสือเนี้ยเราจะไว้ใช้กับเด็ก ใช้เล่าให้เด็ก หรือว่าใช้ให้เด็กได้อ่านเอง เพราะนั้นก็จะมีหลากหลายรูปแบบนะคะ ถ้าให้เด็กอ่านเองเนี่ยควรจะเป็นยังไงคะ
แข็งแรง
แข็งแรงนิดนึง แล้วเป็นไง
ตัวหนังสือ
ตัวหนังสือใหญ่ ภาพชัดเจน ภาพสวย ไม่มีตัวหนังสือได้ไหม
ได้
ได้ ไม่มีตัวหนังสือก็ได้ การที่ไม่มีตัวหนังสือมีข้อดียังไงคะ
เด็กก็ได้เล่าเองจินตนาการ
โอ้เล่าเองจินตนาการเยอะแยะเลยใช่ไหมคะ มันก็ได้เรื่องของพัฒนาการด้านภาษานี่เยอะเลยนะคะ มีตัวหนังสือดียังไงคะ
ฝึกให้เด็กอ่าน
อ่า ฝึกสังเกต ฝึกพยัญชนะนะคะ แล้วก็รู้ว่าภาษาของเราภาษาไทยเนี่ยอ่านแบบไหน อ่านจากซ้ายไปขวาหรือขวาไปซ้าย เฮ้ย เราอ่านจากซ้ายไปขวาหรือขวาไปซ้าย อ่ะ ซ้ายไปซ้าย งงเลย ขวาไปซ้าย ล่างไปบนหรือบนลงล่าง เออ พูดให้กลับกันครูจะได้งง จะได้ไม่ง่วง บนลงล่างใช่ไหมคะ เวลาที่อ่านและถ้าเราจะฝึกให้เด็กอ่านจริงเราต้องสอนนะคะ วิธีการที่อ่านอ่านจากตรงนี้นะ ไปตรงนี้ตรงนี้ไปอย่างนี้นะคะ ใช่ การเขียนที่ถูกต้อง เราจะเห็นภาพของตัวหนังสือ เด็กอาจจะจำและอ่านไม่ได้ จะเคยสังเกตไหมคะ อุ้ยอ่านเป็นตุเป็นตะเลยเป็นไง อ่านไม่ออกหรอก ใช่ไหม แต่เป็นไงคะ จำคุณครูมาไง เวลาคุณครูเล่า อ้าวเด็กๆคะ กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีนู่นนี่นั่นเป็นไงเด็กๆก็หยิบขึ้นมา กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว แต่ฟังที่เหลือเหอะ ใช่กับข้างในไหม ไม่ใช่เลย สอดไส้เยอะแยะนะคะ เยอะแยะนั่นคือจินตนาการนั้นเนี่ย หนังสือนี่มันช่วยได้เยอะ แต่ถ้าเราจะอ่านแบบฝึกอ่านเนี่ย หนังสือที่ให้เด็กๆอ่านเนี่ย คำมันต้องน้อยๆนิดนึงนะคะ ไม่เยอะตัวหนังสือแน่นเอียดนะคะ เด็กจะทำให้เขาอ่านได้ยาก เพราะนั้นก็ต้องเลือกดูว่าจะเป็นหนังสือแบบไหนนะคะ ถ้าคุณครูใช้เองนี่ก็เยอะแยะไม่มีข้อจำกัด เพราะคุณครูสามารถที่จะเลือกใช้ได้ บางครั้งเวลาเล่าเรื่องเนี่ย เราเอามาให้เด็กๆดูเนี่ย ถ้าเราเล่าเรื่องเนี่ย เราไม่จำเป็นว่าจะต้องให้เขาเห็นตัวหนังสือหรอก แต่ที่สำคัญให้เขาเห็นภาพไปด้วยก็ได้ แล้วถ้าไม่มีหนังสือล่ะคะ เล่าได้ไหมนิทาน เล่าได้ ถ้าไม่ใช้หนังสือใช้อะไร
เสียงหนักเบา
ใช้เสียง ใช้มือ
ท่าทาง
เด็กแสดง แล้วไงอีก
ใช้หุ่นมือ
ใช้หุ่นมือใช้อะไรอีก
ใช้วาดภาพ
ใช้วาดภาพวาดวาดไปเล่าไปใช้อะไรอีกคะ ใช้อะไรอีก
ใช้สื่อจากของจริงก็ได้
ใช้สื่อของเยอะแยะแล้วแต่จินตนาการนะคะ หรือว่าจะพับไปเคยเห็นไหม ที่อาจารย์กุวราเคยสอนพับไปเล่าไปใช่ไหมคะ พับกระดาษ พับผ้าเช็ดหน้า นิทานจากเส้นเชือกเคยไหมคะ
ยังค่ะ
ยังใช่ไหมคะ นิทานจากหนังสติ๊กหรือยางวงเนี่ย เคยยัง ยังไม่เคย จริงๆสามารถเอามาเล่นได้หมดขึ้นอยู่ว่าคุณครูจะใช้ได้ยังไงนะคะ เรามีหนังสติ๊กอยู่สองสามเส้นเนี่ยเราเล่าเรื่องละให้เด็กๆ
เคยแต่นินิทานเป็นเพลง
นิทานเพลงใช่ไหมคะ อันนั้นเยอะนะคะ แล้วก็ถ้าคุณครูบอกว่าเนี่ยคุณครูไม่ใช้นิทานเล่มใช้ไอ้ต่างๆนี้แล้วอาจจะสมัยใหม่หน่อยก็ใช้อะไร เมื่อกี้ที่บอกตอนแรกเลย ใช้อะไร ชอบใช้มากเลยเดี๋ยวนี้ในโรงเรียนนะคะ ซีดีนะคะ คือบอกได้เลยว่าจริงๆ ซีดีมันก็มี อะไรนะ คุณครูนี่ให้ฟังหรือว่าให้ดูภาพด้วย
ก็มีภาพ ก็ส่วนใหญ่ครูจะเล่าช่วงเช้าช่วงกลางวันและช่วงเย็นๆเนี่ยจะให้เด็ก
อืมอืม
ได้พักผ่อน
ทีนี้ความต่างระหว่างเล่าด้วยทีวีเนี่ยกับเล่าด้วยตัวเราเองเนี่ยต่างกันยังไง ได้ยินเสียงเหมือนกันไหม
หนักเบาเน้นเสียง
เออเราก็ไม่รู้เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันก็มีหลายหลายแบบนะคะ ที่ต่างอย่างชัดเจนนะ ระหว่างนิ นิทาน ไม่ไม่เอาเอางบประมาณ งบประมาณไม่ต้องพูดอยู่แล้วมันรู้อยู่ใช่ไหมแต่ว่าเอาว่าถ้า ระหว่างเราเล่าเป็นเล่มเนี่ยกับเราให้เขาดูซีดีอ่ะ
ถ้าถ้าอ่านให้เล่าให้เขาฟังนี่เขาก็จะได้คุยได้โต้ตอบได้อะ
โอ้อะตบมือให้คุณครูหน่อยค่ะ ให้เต็มเลย เขาโต้ตอบได้ทีวีโต้ตอบได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ ก็ไปเรื่อยๆฟังอย่างเดียวนะคะ แล้วมันแล้วเป็นไงแล้วมันจะส่งผลยังไงต่อเด็กคะ ความคิดสร้างสรรค์อาจจะน้อย
ก็เหมือนกับว่าถ้าถ้าเกิดว่าชมจากซีดีใช่ไหมคะ ก็อาจจะว่ามีสมาธิที่ดีขึ้น
ค่ะ
แต่เด็กก็ไม่มีโอกาสที่จะได้แสดงความคิดเห็นนะคะ
อืม คือทีวีมันอาจจะน่าสนใจตรงมันมีภาพมีสีสัน แต่อาจารย์ทราบไหมคะว่าภาพและสีสันเหล่านั้นเนี่ยในความเป็นจริงอ่ะถ้ามันบ่อยๆอ่ะมันไม่ได้เกิดประโยชน์กับเด็กและจะเป็นโทษด้วยเพราะว่า สายตาในเรื่องของเทคโนโลยีที่มันมีเยอะอะความเร็วในการที่แบบ ที่มันอะไรนะมันทำให้เกิดภาพมันเยอะมากเลยนะคะแล้วมันกระเทือนตามากเลยถ้าเรามีลูกศิษย์เรามีลูกหลานเล็กๆเนี่ย พยายามเลี่ยงทีวีให้น้อยลงเพราะจริงๆมันมีงานวิจัยพบว่ามันมีผลต่อสายตามีผลต่อการทำงานของสมอง มันทำให้มันไม่ได้ช่วยให้เด็ก แบบฉลาดขึ้นแต่ว่าบางครั้งมันจะทำให้เด็กเนี่ยอาจจะมีความผิดปกติบางอย่างหรืออาจจะมีความก้าวร้าวแล้วคือมันจะขาดการปฏิสัมพันธ์กับผู้คนเด็กบางคนพ่อแม่ก็เลี้ยงลูกด้วยทีวีใช่ไหมคะสะดวกดีใช่ไหม
ค่ะ
เอาแล้ววะทีวีนี่แหละจะได้ทำงานบ้านหรือตรวจการบ้านซะหน่อยเป็นไงเข้ามุมไปเอาเรื่องอะไรลูกเดี๋ยวหมดแล้วเป็นไงมาเติมให้ทุกวันนะคะเพราะนั้นเนี่ยเวลาที่เราถ้ามันต่างกันเนาะแล้วทีวีมันมีเรื่องเล่านะคะเป็นของญี่ปุ่นมั้ง คือเขาบอกเลยคือเขาก็ใช้วิธีแบบเนี้ย แล้วเขาก็ไปถามกับเด็ก รู้สึกว่าจะไปถามกับเด็กเขาถามว่ามันต่างกันยังไงเขาบอกว่าต่างกันตรงที่ทีวีมันกอดไม่ได้ เห็นไหมเวลาเล่านิทานเนี่ยเราได้มีปฏิสัมพันธ์สัมพันธ์กับเด็กนะคะพูดคุยนะคะได้มีอารมณ์ร่วมอารมณ์รู้สึกเราได้สังเกตเขาอย่างละเอียดละออแต่ถ้าปล่อยให้เขาดูทีวีแล้วเห็นไหม แล้วก็ไม่เห็นอาจจะเห็นเหมือนกันแต่ว่าถ้าเขาไม่ได้โต้ตอบมาเขานั่งอยู่เฉยเราจะไม่รู้เลยว่าเขาคิดอะไรอยู่เพราะนั้นแล้วก็ทีวีนี่มันเป็นสื่อที่น่าสนใจเร้าใจแต่ถ้าใช้บ่อยๆนะคะอาจจะไม่ไม่ค่อยเหมาะสมนะคะ ต้องดูเนาะส่งเสริมคุณธรรมนะคะอันนี้เป็นนิทานก็มีบางเรื่องนะคะที่ที่เขาบอกโดยเฉพาะนะคะก็อาจจะต้องไปดูเหมือนที่คุณครูบอกนะคะ เขาบอกว่าโลกของเด็กเนี่ยเต็มไปด้วยจินตนาการนิทานช่วยให้เด็กต่อเติมความคิดไปสู่เรื่องราวต่างๆได้มากมายนะคะอันนี้แหละคือความสำคัญของนิทานกับเด็กเลยนะคะเด็กๆเนี่ยจะชอบมากเลยกับการที่ได้ฟังเรื่องราวต่างๆนะคะไอน์สไตน์ก็บอกว่าถ้าเด็กมีอยากให้เด็กฉลาดมากๆเนี่ย พ่อแม่เนี่ยควรเล่านิทานให้ลูกฟังบ่อยๆนะคะการที่ลูกได้ยินการที่ลูกได้ฟังนะทำให้ลูกได้เรียนรู้สมองได้เก็บจำข้อมูลนะคะสมองได้เรียนรู้เรื่องของภาษานะคะสมองได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องราวใหม่ๆมันก็เกิดความคิดเพราะนั้นเขาเชื่อว่าถ้าเด็กๆได้ฟังนิทานมากๆนะคะ ก็จะมีประโยชน์นะคะ นิทานเป็นสะพานเชื่อมโยงภาพนามธรรมนะคะไปสู่รูปธรรมช่วยให้เด็กเรียนรู้และเข้าใจโลกกว้างได้เด็กจะสนุกสนานเพลิดเพลินแล้วก็เกิดการเรียนรู้การเข้าใจสิ่งต่างๆ เพราะว่าเด็กอ่ะบางครั้งนะคะเรารู้อยู่แล้วสำหรับเด็กวัยเล็กๆเนี่ยเขาคิดอะไรเนี่ยเขาเขาคิดไม่ออกหรอกถ้าเขาไม่ได้เห็นสิ่งของนั้นๆถูกไหมคะ จะบอกเราจะไปอธิบายเด็กเรื่องความดีเป็นไง ความดีคือการที่เป็นไงยืนอธิบายไป เข้าใจไหมคะ มาฟังได้แต่เป็นไงไม่รู้หรอกความดีความดีของหนูนะคะถ้าเล่าเรื่องหนูนิดเด็กดีก็อาจจะเห็นความดีที่ชัดเจนขึ้นว่าการเป็นเด็กดีต้องตื่นเช้า นะคะ อาบน้ำแต่งตัวไปโรงเรียนเป็นทำตัวน่ารักกับคุณครูกับพ่อแม่ก็คือให้นามธรรม เป็นสู่รูปธรรมคือเห็นชัดเจนนะคะ อันนี้แค่ยกตัวอย่างเรื่องเดียวจริงๆมันมีนิทานอีกหลายๆเรื่องที่ทำให้เด็กๆเข้าใจในเรื่องบางอย่างนะคะ แล้วก็เด็กจะเรียนรู้สนุกสนาน เรียนรู้นิทานแล้วอุ๊ยเข้าใจว่าคนในโลกนี้นี่มีหลากหลายเนาะ หน้าตาก็ไม่เหมือนกัน หรือว่าสัตว์ในโลกนี้มีเยอะแยะหลายเผ่าพันธุ์ ต้นไม้ก็มีเยอะแยะ หรือว่าคนในโลกนี้เนี่ยใจดีก็มีใจร้ายก็มีนะคะ มันมีเรื่องราวที่สอดแทรกมากมายนะคะ เพราะฉะนั้นนิทานเนี่ยมันเป็นประตูที่ให้เด็กเรียนรู้สิ่งต่างๆได้เยอะแยะทีเดียว ถึงบอกว่ามันเป็นสื่อที่ดีนะคะ เขาบอกว่านิทานนะคะ ส่งเสริมทักษะการคิด ส่งเสริมทักษะทางภาษาทางสังคมอารมณ์และจริยธรรม ซึ่งเมื่อกี้เราได้พูดไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้นิทานเนี่ยเราก็ส่งเสริมได้รอบด้านเลยนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกใช้นะคะ หรือเน้นไปตรงจุดไหนนะคะ คุณครูฟังไปสักแป๊บนะเดี๋ยวจะให้ลงมือทำนะคะ แต่เราต้องคุยกันก่อนเพื่อจูนให้เราเข้ากันนะคะ ตัวอย่างรูปแบบการเล่านิทานเราก็คุยไปแล้ว ใช้หนังสือใช้อุปกรณ์ เล่าปากเปล่าหรือเล่าด้วยท่าทางใช่ไหมคะ เล่าประกอบการร้องเพลงใช่ไหมคะ เล่าไปพับไปซึ่งมีเยอะแยะเลย